มีรายงานเพิ่มเติมด้วยค่ะคุณผู้ชมว่าจากการเค้นสอบนายอาผะก็ให้ข้อมูลบอกว่ามีคนเนี่ยบงการนะในการลักพาตัวน้องจีน่าไปมีคนมาเสนอให้ยาบ้าเป็นค่าตอบแทนค่ะ
นั่น
แล้วก็ให้ลักพาตัวน้องจีน่ามาให้ซึ่งคนที่บงการเนี่ยอ้างว่าเห็นน้องจีน่าเป็นเด็กน่ารักน่าเอ็นดูอยากจะเอาไปเลี้ยงก็เลยว่าจ้างนายอาผะนะหลังจากการสอบปากคำนายอาผะเนี่ยตำรวจเชิญผู้ต้องสงสัย3คนมาสอบปากคำนะคะ3คนนั้นมีความเกี่ยวข้องกับครอบครัวของน้องจีน่าเป็นชาย1คนเป็นหญิง2คนซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการเค้นสอบสวนอย่างละเอียดนะคะตำรวจเชื่อว่าประเด็นทั้งหมดมีคนบงการอุ้มน้องจีน่าอยู่แล้วและคนร้ายต้องเป็นคนใกล้ชิดพอนายอาผะลักพาตัวน้องจีน่าก็นำไปส่งมอบให้กับคนว่าจ้างจากนั้นคนว่าจ้างก็ดูแลน้องจีน่าอยู่ภายในหมู่บ้านที่เกิดเหตุไม่ได้ออกไปจากหมู่บ้านนะคะแต่ว่าพอเรื่องแดงออกมามีคนเข้ามาในหมู่บ้านเยอะมีการค้นหาเป็นเรื่องราวใหญ่โตคนร้ายก็ทำทีเอาน้องจีน่าไปไว้ในกระท่อมที่เจ้าหน้าที่เคยไปค้นหาแล้วแต่ไม่เจออันนี้ก็เป็นการสันนิษฐานของทางตำรวจนะคะ คดีนี้เนี่ยตำรวจได้เรียกสอบบุคคลที่เกี่ยวข้องและบุคคลต้องสงสัยตอนนี้นะคะท่านนับไปแล้วรวม13คนด้วยกันนะคะคุณผู้ชมนายอาผะ ผู้ที่ก่อเหตุลักพาตัวน้องจีน่าญาติ3คนที่ไปเจอน้องจีน่าเมื่อวานนี้เป็นคนแรกบนกระท่อมนะคะที่บนดอยผู้ต้องสงสัยอีก3คนที่วันนี้ตำรวจนำตัวไปสอบซึ่งอันนี้เป็นกลุ่มคนใกล้ชิดนะคะรวมถึงพ่อแม่น้องจูเนียร์ที่เป็นพี่ชายของน้องจีน่าด้วยนะคะแล้วก็ยังมีกู้ภัยที่ขับรถจักรยานยนต์วิบากเคยไปค้นหาน้องจุดที่พบตัวแต่ยืนยันว่าวันที่7กันยายนไม่พบน้องในจุดนี้ซึ่งก็สอดคล้องกับภาพทางอากาศวันที่7กันยายนที่ตำรวจใช้เฮลิคอปเตอร์นะคะบินสำรวจผ่านจุดนั้นในวันเดียวกันก็ไม่พบว่ามีใครอยู่นะคะและกลุ่มสุดท้ายก็คือลูกเขยลูกสาวซึ่งเป็นลูกเลี้ยงและถ้าจำได้ก็คือนายอาผาเนี่ยซัดทอดนะตอนแรกซัดทอดว่า2คนนี้เป็นคนสั่งอุ้มเด็กนะทั้งหมด13คนแล้วนะคะที่มีการเรียกสอบบุคคลที่เกี่ยวข้องแล้วก็บุคคลต้องสงสัยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านห้วยฝักดาบเปิดเผยบอกว่า กลุ่มญาติของน้องจีน่าจำได้ไหมครับที่เขาไปเจอน้องจีน่าเป็นคนแรกนะ
ค่ะ
ฮะเขาเพิ่งจะมาอยู่ในชุมชนนี้หมู่บ้านนี้ได้เพียง1สัปดาห์เท่านั้น
แม่พี่สาวของจีน่าใช่ไหม
พี่สาวกับพี่ชาย
ที่อยู่เชียงดาวปกติอยู่เชียงดาวครับ มา
อ๋อครับแ
นานๆมาเที่ยวครับ
ล้วช่วงเกิดเหตุเนี่ยแม่เขาไอพี่สาวเขาอะพี่สาวของแม่เขาอะ มานั่นเมื่อไหร่ละ
ประมาณสักอาทิตย์กว่าแล้วครับเพราะว่า
มา
เห็นเขาว่าแกไม่สบายมาพักอาศัยที่บ้านน้อง ชายคนนี้แล้วก็ไป หาหมออย่างนี้ครับไม่สบาย
ก็คืออยู่บ้านเดียวกับน้องจีน่า
คนละบ้านครับ
คนละบ้านเหรอครับบ้านคนละหลังเหรอครับ
คนละหลังครับ
สรุปทั้งสามคนที่เจอเด็กนี่อยู่เชียงดาวหมด
ก็เคยอยู่เชียงดาวมาก่อน
น้าสาวและน้องจูเนียร์เปิดเผยกับผมนะครับว่าตัวของน้องจูเนียร์นั้นเห็นนายอาผะเป็นคนเอาน้องจีน่าไปและยังสามารถชี้ตัวได้อย่างแม่นยำว่าเป็นบุคคลดังกล่าวนั่นเองนะครับซึ่งตัวของน้าสาวนั้นบอกนะครับว่าตอนแรกไม่ค่อยเชื่อว่านายอาผะจะเป็นคนเอาน้องไปแต่สุดท้ายน้องยืนยันตัวเองก็ตกใจเพราะไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริงโดยหลังเกิดเหตุก็ไม่มีโอกาสได้สอบถามหรือพูดคุยกับนายอาผะอีกเลยฟังเสียงน้าสาวของน้องจูเนียร์กันครับ ลักษณะของเขานี่เป็นคนยังไงอะตอนที่น้องเห็นนะ
ไม่น้องไม่เคยรู้จักเขานะ
ไม่เคยรู้จักเขา
ไม่เคย
แต่น้องเห็นว่าคนนี้แหละอุ้มน้องไป
น้องคนนี้รู้จักอยู่แล้วเพราะเขาชอบมาเที่ยวบ้านบ่อย
อ๋อ
เป็นเพื่อนพ่อของจูเนียร์
เป็นเพื่อนพ่อของจูเนียร์
สนิทด้วย
จูเนียร์ก็จำได้ตั้งแต่วันแรกเลย
จำได้จูเนียร์เป็นคนชี้เขาคนนั้น
เป็นคนชี้เขาเป็นคนนี้เป็นคนทำใช่ไหม
ค่ะ
เขาอุ้มไปตอนแรกพ่อแม่จูเนียร์เชื่อไหมว่าเป็นคนนี้
ตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกค่ะแต่น้องไปชี้ไง
แต่น้องไปชี้
เลือดมีอยู่หลายคนแต่น้องไปชี้แค่คนนั้นคนเดียว
คือน้องจูเนียร์จำได้เลยเพราะมาหาพ่อหาแม่บ่อย
ค่ะ
คุณหมอวรเชษฐ์เตชะรักนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพิงค์บอกว่าอาการของน้องจีน่าแข็งแรงขึ้นนะอ่อนเพลียลดลงแล้วล่ะรับประทานอาหารแล้วก็น้ำได้ตามปกติแต่แพทย์ยังให้อาหารอ่อนอยู่แล้วก็ยังมีเรื่องที่น่าเป็นห่วงคือเรื่องของสภาพจิตใจครับเพราะว่าร่างกายเนี่ยแข็งแรงได้ด้วยแพทย์แต่ต้องจัด ชุดเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพนักจิตวิทยาแล้วก็ แพทย์เฉพาะทางเนี่ยเข้ามาดูแลอีกครั้งนะครับเมื่อคืนนี้ฮะพ่อกับแม่ก็มาเฝ้าจีน่าอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาส่วนผลการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ซึ่งญาตินะครับแล้วก็ผู้ป่วยต้องตรวจเข้าพัก ก่อนที่จะมาแอดมิดนะฮะที่โรงพยาบาลเนี่ยผลตรวจออกมาแล้วว่าทุกคนเนี่ยไม่พบเชื้อครับ พ่อของน้องจีน่านะครับเปิดเผยว่าอาการขาดน้ำเนี่ยของน้องเนี่ยดีขึ้นนะแข็งแรงสดชื่นมากกว่าเมื่อวานเลยแหละนะครับหมอบอกว่าน้องแข็งแรงดีนะฮะแต่ยังขอดูอาการต่อไปส่วนตามร่างกายนะครับที่มีบาดแผลถูกใบหญ้ากิ่งไม้ต้นไม้หรือว่ารอยยุงกัดต่างๆเนี่ยนะฮะเต็มตัวเนี่ยนะครับก็รักษากันต่อไปนะครับไม่ใช่เรื่องน่าหนักใจแต่ไออาการหวาดผวาเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีการผวาบ้างผวาคนรอบข้างแม้แต่พ่อเองก็ไม่ยอมให้อุ้มไม่ยอมให้กอดนะครับแต่ว่าเช้าวันนี้ก็ อาการแบบนั้นก็ลดลงแล้วฮะ
คือตอนนี้คือทานข้าวได้เนาะกินน้ำกินข้าวได้
ครับ
แล้วก็พ่อก็ได้อุ้มแม่ก็ได้อุ้มนะครับเมื่อวานนี้ไม่ให้อุ้มเลยกลัวผวานี่เนาะ
อืม เขามีเมื่อวานอาการหวาดผวาแบบ
ครับใช่ครับใช่ครับ
กลัวผู้ใหญ่ใช่ไหมเมื่อวานนี้
ใช่ครับใช่ครับมีแต่สายตาขวาไปขวามาไม่พูดเลยฮะ
อืมเมื่อวานไม่พูดเลยใช่ไหม
ไม่พูดเลยครับ
อืมอืม
วันนี้พูดคุยกับพ่อแม่แล้วก็ได้กอดได้อุ้มละ
อาผะไม่ทำคนเดียวแน่นอนมันต้องมีคน ร่วมดูต้นทางเอาไปเด็กไปเลี้ยงไว้ก่อน อะไรต่างๆให้น้ำให้ท่าให้เด็กกินก่อนพอไปปุ๊บเนี่ยตำรวจเขาเจอก็รับสารภาพเลยเห็นไหมแต่ช่วงรับสารภาพอีกหลายวันใครเป็นคนดูเด็กคนนี้ล่ะแสดงมันต้องมีคนดูแต่หลังกดดันเสร็จปุ๊บไอ้คนที่ร่วมกระบวนการมันอาจจะเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วกูเอามาปล่อยดีกว่าจริงๆเรื่องนี้มันง่ายกับน้องชมพู่มากน้องชมพู่เนี่ยคนเอาไปไม่เห็นไม่รู้ตัว
อืม อืมอืม ครับ ครับ
ไอ้นี่มันยังมีพยานบุคคลก็คืออาผะที่รับสารภาพพยานบุคคลที่ไปเจอนะ DNA ก็สามารถจะจับได้ แล้วเดี๋ยวสอบเค้นไปเค้นมาเดี๋ยวก็รู้ว่าคนที่ร่วมนั้นเนี่ยใครบ้าง